ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับโอ้ไหนๆก็ได้พูดแล้วเนาะ ได้เลยครับ โอ้โห ให้ตีสองนี่คือเหลือแค่เคาะกระมังแล้วนะเขามาไล่ตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว ก็ขออนุญาตผ่านทางไลฟ์สดหน่อยแล้วกันนะครับน้องอยากบอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ มีส่วนร่วมมี ส่วนที่ทำให้น้องเพชรได้มายืน ถึงจุดนี้นะครับจริงๆเวทีนี้เป็นเวทีเล็กๆนะครับแต่ว่า มันเป็นเวทีเล็กที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับขอบคุณทุกๆคน ไม่ว่าจะเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่ว่าจะทีมงานฝ่ายไหนก็แล้วแต่ทีมงานระดับสูงจนถึงทีมงานหลังบ้านของน้องเพชรเองนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ฝากไปถึงทุกๆคนนะครับเหมือนกันวันนี้พี่เอนะครับขอบคุณพี่เอมากๆนะที่ อยู่กับน้องมาตั้งแต่ พร้อมพี่หน่องเอาง่ายๆพร้อมพี่หน่องเลยนะครับแล้วก็ ต้อง พักไปช่วงหนึ่ง ด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้พี่เอกลับมาแล้วขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากๆนี่จะเป็นสิ่งที่บอกว่าบ้านหลังนี้นะครับหวังว่าชื่อบ้านของน้องเพชรคฑาวุธนะครับถ้าวันหนึ่งน้องเพชรยังไม่เลิกร้องเพลงไปซะก่อนนะก็หวังว่าทุกๆคนจะยังให้กำลังใจจะยังคอย support กันแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็รวมไปถึงทุกๆคนด้วยนะครับที่ไม่ว่าวันนี้ จะเคย วันก่อนหน้านี้นะครับจะเคยยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันแล้ววันนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วหรือว่าใครก็ตามที่ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่แต่ว่าตัวแค่ไม่ได้อยู่เฉยๆก็ยังไงก็ช่างมันครับอยากให้รู้ไว้ว่า ทุกๆคนคือ ส่วนที่ทำให้เพชรคฑาวุธ แกรมมี่โกลด์มาถึงจุดนี้ได้ขอบคุณมากๆครับขอมอบเพลงนี้ให้ แล้วกันนะครับ ของแม่สลัดผักนะครับขอบคุณมากแม่ไม่ได้มานะไม่ทานจะหมดครับขอทานไม่เลยครับ ให้เพลงนี้เพลงหนึ่งนะครับกับทีมงานหลังบ้านทุกทุกคน เจอเธอทุกครั้งรอก่อนเพราะรอยน้ำตา กับความทุกข์ที่มีมา เพื่อมาระบาย เมื่อคนที่เธอรัก เขาไม่เคยแคร์ และเหมือนโดนเขารังแก อยู่ร่ำไป ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ เธอรักตัวเขา มากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและอยากรู้ เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใยผู้จัดการเหนื่อยไหม สุดยอดที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย กับคนที่เธอรัก รักด้วยน้ำตา ฉันดูเหมือนมีคุณค่า กว่าใครทั้งนั้น ส่วนคนที่รับรู้ ก็รักเธอมากมาย กับเหมือนเป็นที่ระบายอย่างเพื่อนกัน ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขา มากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและอยากรู้ขอดังๆพร้อมกันหน่อยเร็วเหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย ช่วยกันชูมือเป็นกำลังใจให้กันนะครับในค่ำคืนนี้นะ นี่เป็นเพลงที่น้องเพชรไม่เคยร้องคอนเสิร์ตไหนเลยนะครับคัดมาที่นี่ที่เดียว ช่วยกันนะครับแม่แม่จ๋า มา เหนื่อย สิ่งที่เธอทำ อยู่สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใยอีกก็เหนื่อย โอ้โหไหมกับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย